สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ FC นะครับเนาะมื้อนี้สัญญาพาลอ Channel ครับผมมื้อนี้ก็มาเบิ่งครับพี่น้อง เอาเปลือกมันล้างพี่น้องเปลือกมันล้างสำปะหลังเนาะครับเนาะ เอามาให้งัวกินครับพี่น้องมื้อนี้ก็เฮาก็ได้ไปเข็นมาครับผมใส่รถ นะรถอันนี้ประมาณตันกว่าๆพี่น้องครับผม ประมาณตันกว่าๆเฮามานี่ก็ประมาณเบิดนี่ก็ประมาณ500กว่าบาทนะพี่น้องเนาะนี่ครับผม เปลือกมันล้างพี่น้องมันก็เป็นจังซี่ครับผม เอามาให้งัวกินพี่น้องผสมกับ ตอนนี้เราจะผสมพี่น้องนี่ครับผมเราผสมจะมีกากน้ำตาลพี่น้องนี่ครับนี่ฮะ กากน้ำตาลเนาะ ต้องผสมกับน้ำพี่น้องครับผม แล้วเราก็มาเทใส่ครับตัวนี้ครับผมมาเทใส่กับเปลือกมันล้างครับเนาะนี่ครับผม เราก็มาผสมให้มันกินเลยครับผมพี่น้องครับผม ตอนนี้งัวกำลังกินดีพี่น้องงัวกำลังกินดีครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งงัวกันว่ามันกินดีขนาดไหนครับพี่น้องครับผมไปเบิ่งนำกันเนาะครับผม เปลือกมันล้างครับผมผสมกับกากน้ำตาลเนาะให้งัวกินครับผมพี่น้องไปเบิ่งครับผมเป็นยังไงครับครับผม ไปพี่น้องไปเบิ่งอีปลาดูมันกินดีปะ นี่พี่น้อง กินดีกระดอดิ้งครับผม ปลาเอ้ยมันกินหกใส่ที่นี่ กินหกใส่ดูดิ หกหมดเลยมึงนี่ นี่ครับกินดีพี่น้องครับผม โอ้ยเนี่ยลองให้มันกินเบิ่งพี่น้องมันกินดีปั๊บเดียวเบิด กินเบิดเลยปลานี่กินเบิดเลยครับผมนี่ครับพี่น้องกำลังกินดีครับผม ผสมใส่ครับกากน้ำตาลพี่น้องครับผม เอาเบิ่งทั้งผีพี่น้อง ท่านนี้ก็กินดีพี่น้อง นี่ครับ ท่านนี้ก็กินดีอันนี่กินดี กำลังลองให้มันกินพี่น้อง อร่อยไหมเปิดอร่อยไหมอร่อยปะ อร่อยปะ กินนี่อร่อยไหมพากันกิน พากันกินนะนี่ครับผมอย่าห้อยเบิ่งข้างในพี่น้อง มื้อนี้ขอกมันยังเละกว่าพี่น้องขอกยังเละอยู่ครับผมขอกเละเบิดเพิ่นได้เฮ็ดขอกใหม่พี่น้อง ขอกเละเบิดอย่าห้อยเบิ่งฟังพี่ครับผมว่ามันกินดีบ่ เอ้ยพี่น้องเอ้ยขอกกะเละ นี่ครับนี่ เป็นไร ขาวมันกินเบิดแล้วนี่หว่าเอ้าอีขาวกินเบิดเลยว่ะ ยอมมาให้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 นะอีขาวกินเบิดแล้ว ยอมมาให้นะ เละเบิดเลยพี่น้อง มันอีลาย อีลายก็กินดีใช่ไหม ดูดิลาย นี่พี่น้อง อีไลก็กินดีพี่น้อง กินแล้วกินแล้ว ลองให้มันเบิ่งพี่น้องเพราะว่า ตอนเช้าเราสิเอาหญ้ามันกินพี่น้องตอนเช้าเราสิเอาหญ้ามาค่ำๆมาเราสิให้มันกินพวก เปลือกมันล้างพี่น้องตอนเช้าเราสิให้หญ้ามัน ค่ำๆมาเราสิให้มันกินเปลือกมันล้าง ส่วนหญ้าอยู่ข้างในก็มีครับพี่น้อง ข้างในก็มีหญ้าหลายอยู่มื้ออื่นสิตัดหญ้าทางนี้มันกินตอนเช้าหลายอยู่ หญ้าข้างในหลายอยู่ อีไลพี่น้องอีไล เป็นไรยุงเยอะบ่ นี่น้ำพี่น้องมันบ่ทันแห้งจักเทื่อนี่ครับผมมันเละอยู่เลยนี่ ไปเบิ่งอีแดงดิอีแดงกินดีไหม อีแดงกินดีพี่น้อง อร่อยไหมฮะ <laughs> อร่อยไหม อีแดงอีตัวนี้มันท้องพี่น้องอย่างที่เขาว่ามันท้อง โอ้นมมันเริ่มตีแล้วตัวนี้ ตัวนี้กินดีพี่น้อง กินเร็วเดี๋ยวเอาน้ำมาให้ เปลือกมันล้างพี่น้องเอาผสมมา น้ำกากน้ำตาลพี่น้องมันกินลองเบิ่งครับพี่น้อง ครับผม ยุงเยอะ <coughs> เดี๋ยวฝนตกฝนหยังก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวฝน เบิดหน้าฝนก็พี่น้องจะเฮ็ดคอกให้มันใหม่ครับผมเพราะว่าช่วงนี้มันคอกมันอันนี้เปื้อนเบิด เละ เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวจะมามันให้ไหมอีขาวเบิดแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งอีขาวพุ่น อีขาวหมดแล้วอีขาวหมดแล้ว อีขาวกินเก่งจังเลย อีขาวกินเก่งจังเลย อีขาวหมดแล้วเหรอ ขาวหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวจะเอามาให้กินอีก จะผสมใหม่ก่อนนะ พี่น้องเละเบิดเลย มันได้เห็ดขอกมัน เละ เละเบิดพี่น้องเอ้ย ไอ้ตัวเล็กโอ้ยกินหลายขี้แตกนะมึง กินหลายท้องอืดด้วยเว้ย ดูดิเจ้าน้ำตาลที่ใส่ กินหลาย เออ เอานี่ใส่ เจ้านี่ใส่นี่ใส่ก่อนนี่กินหลายขี้แตกนะเว้ยตัวเล็ก ท้องอืดนะมึงกินหลายนะ กินเยอะมึงท้องอืดนะเว้ย <laughs> อย่ากินเยอะกินเยอะมึงท้องอืดนะ กินเยอะอย่ามึงท้องอืดตัวเล็กกินเยอะมึงท้องอืด นี่แหละพี่น้องเฮากากน้ำตาลใส่แล้วเฮาก็ผสมเนาะ ผสมไข่มันกินครับผม งัวน้อยมันกินหลายอย่างท้องมันอืดพี่น้อง <laughs> อย่ากินเยอะนะตัวเล็กนะอย่าท้องอืดนะ <coughs> ก็กินอยู่พี่น้องมันก็กินอยู่ครับผม กากน้ำตาลผสมกับเปลือกมันล้างเนาะ ให้มันกิน ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งว่ามันเป็นมันกินบ่ซื้อมาก็กินอยู่ดิครับผม ก็บ่ได้หมักได้หยังกับพี่น้อง เอาขาคอ ไปหาแม่ไป ไปหาแม่ไป ดูแม่มึง ก็ตักให้งัวกินก่อนพี่น้อง กินดีก็ดอพี่น้องกินจนเบิดเลยเห็นบ่ครับผม ขอทาอยู่พี่น้อง กากมันผสมกากน้ำตาลเปลือกมันล้างกับกากน้ำตาลนะพี่น้อง ผสมน้ำแล้วก็เทบนรดๆให้มันกินพี่น้องบ่ได้หมักคือจังเพิ่นดอกพี่น้องครับผม เพราะว่าเฮาบ่มีถังหมักเนาะเฮาก็เอามาจังซี่แหละพี่น้องครับผม บ่มีถังหมักคือจังเพิ่นครับผม ลองเบิ่งพี่น้องถ้ามันกินดีก็สิไปซื้อให้มันกินใหม่พี่น้องเพราะว่าอันนี้มันก็ ต้นทุนมันก็ต่ำพี่น้องครับผม ซื้อมานี่500 500นี่ก็ได้ประมาณ4-5ลองเบิ่งก่อนมันจะได้จักมื้อครับพี่น้องลองเบิ่งก่อนเนาะครับผม ถ้ามันดีมันก็ยังดีกว่าดีผมว่าก็ดีกว่าหญ้าดีกว่าเฟืองพี่น้องครับผม เพราะว่ามันมีสารอาหารพร้อมเนาะเปลือกมันล้างครับผม นั่นก็ลดต้นทุนตามพี่น้องก็ลองหัดให้มันกินครับผม ลองหัดให้มันกินครับผม มันก็กินดีเดะล่ะอีผมเบิ่งอีตัวนี้กินดีอยู่ นี่ครับ กินดีอยู่ อีปานกินดีอยู่ แต่ว่าอีกระเปิดอีตัวนั้นพี่น้องอีกระเปิดอีตัวน้อยๆนั่นมันก็บ่เคยกินพี่น้องมันกำลังหัดกินเห็นหมู่มันกินกำลังหัดกินครับผม ถ้ามันหัดกินโดนๆสักพักหนึ่งมันก็สิอ้วนครับผมมันกำลังหัดกินเห็นบ่มันหัดกินกันอยู่ครับผม แต่ว่าเราก็ลองปรับปรุงให้มันครับปรับปรุงให้มันกินหลายๆอย่างครับผม หญ้าก็สิมีอยู่พี่น้องก็สิตัดหญ้าตัดหยังมันกินอยู่ตอนเช้าๆเนาะ นะครับผมทางผมก็กินดีอยู่พี่น้อง เห็นแต่เขาว่าอีตัวนี้มันจะลดต้นทุนแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็มีสารอาหารอยู่ครับผมมันก็มีสารอาหารอยู่ครับผมทำให้หัวอ้วนว่าซั่นเห็นเขาว่านะก็เลยลองเบิ่งพี่น้อง ก็เลยลองซื้อกากน้ำตาลมา ก็เลยมาซื้อมา กากน้ำตาลมานี่พี่น้องซื้อกากน้ำตาลมาถังหนึ่งนี่ครับผม ถังนี้ก็ประมาณ300 340พี่น้องกันร้อยหนึ่งครับผม340เนาะกันร้อยหนึ่งครับผม แล้วก็มาใส่กับเปลือกมะลางเปลือกมะลางนี่ก็500พี่น้อง500 500 500 516 บาท ตันกว่าๆพี่น้องเอาใส่รถสามล้อเฮานี่มาพี่น้องครับผมนะครับผม ใส่รถสามล้อมาครับผมตันกว่าๆครับผม ลองเบิ่งว่ามันจะได้กินจักมื้อครับพี่น้องลองเบิ่งว่ามันจะได้กินจักมื้อเนาะก็ลองเฮาลองเบิ่งครับผม มันก็เป็นหนทางอีกหนทางนึงพี่น้องเนาะสำหรับคนที่ว่า เลี้ยงงัวครับผมการลดต้นทุนเนาะการลดต้นทุนแล้วก็ ประโยชน์ถ้าประโยชน์มันได้หรือว่ามันได้มันอ้วนนะครับเนาะมันอ้วนก็มันก็โอเคครับผมเพราะว่าอยู่บ้านมีลานมันเนาะ มีลานมันตลอดเวลาครับผมเพราะว่าเขามันเขาจะปลูกประมาณ6 เดือนเขาจะถอนเนาะก็มีลานมันลานใหญ่ครับผม แล้วก็มีอีกแบบนึงพี่น้องแบบที่ว่า อันนี้ กากมันนะพี่น้องกากมันแบบขาวๆครับผม กากมันแบบขาวๆเขาบอกว่า เห็นแต่พอมันบอกว่าเอามาให้มันกินแล้วครั้งแรกมันบ่กินครับผมก็เลยลองเอาเปลือกมันมาเบิ่งครับผม กากมันนี่เขาก็ขายคือกันพี่น้อง ตันนึงก็400กว่าบาทครับพี่น้อง400กว่าบาทคือกันกากมันเนาะ แกให้ลองให้มันกินตัวนี้ก่อนครับผมเขาว่าเปลือกมันล้างมันก็โอเคครับผม ที่เป็นพวกแพะพวกหยังก็กินพี่น้องเปลือกมันล้างนะครับผมเอาก็ไปตากแดดไว้มันแห้งครับผมเห็นทางบ้าน ทั้งหลายๆฟาร์มก็เอากากมันล้างนี่แหละครับผมไปตากมันแห้งแล้วเขาก็ผสมกับพวก หยังนะพวกห้ำอ่อนครับผมห้ำอ่อนแล้วเขาก็มีพวกชีสพวกหยังแหละใส่ครับผมผสมมันกินมันก็กินครับผม เพราะว่าพวกแพะมันก็กินอยู่ครับผม ก็เลยว่าลองเบิ่งครับผมลองงัวมันกินครับผม ถ้างัวมันกินดีก็โอเคแหละพี่น้องครับผมถ้างัวมันกินดีก็โอเคครับผม โอเคเราก็ หามาให้มันกินครับผมเพราะว่ามันก็หนึ่งการมันก็ ประหยัดครับผมประหยัดเวลาในการหาเฟืองหาหยังหา หญ้าเนาะครับเนาะสองอีกอย่างหนึ่งมันก็ลดต้นทุนครับผมลดต้นทุนแล้วก็ทำให้สามทำให้งัวอ้วนครับผมทำให้งัวอ้วนเห็นที่เขาว่านะ เพราะมันกินแล้วมันจะอ้วนครับผมก็ลองว่ามันจะมีโปรตีนหลายนะครับเนาะเขาว่าทำให้งัวอ้วนครับผมก็ลองเบิ่งครับผม ว่าถ้าเขาว่าทำให้งัวอ้วนก็เลยลองเบิ่งครับผม ครับผม นี่ครับ นี่ครับคือเขาว่าทำให้มันงัวอ้วนเนาะทำให้งัวอ้วนแล้วก็งัวมันก็จะอ้วนครับผมก็ลองเบิ่งครับผม ลองเบิ่งจักประมาณเบิดนี่แหละครับผมจักประมาณ นี่แหละครับผมลองเบิ่งว่างัวมันจะ ผิวมันเดี๋ยวมันจะ ดีกว่าบ่ครับผมลองเบิ่งจัง เห็นแถวฟาร์มใดที่เขาเลี้ยงงัวขุนนะครับผมเขาก็เอาพวกเปลือกมันล้างหรือว่าเอากากมันแหละครับผม แต่วันส่วนมากเขาจะหมักพี่น้องเขาจะหมักเนาะหมักใส่ถังแกลลอน200ลิตรครับผมเขาจะหมักเขาก็ใส่พวก กากน้ำตาลแหน่ใส่ซีใส่หยังแหน่เนาะครับเนาะเขาหมักครับผมแต่ว่าตอนนี้เราบ่มีถังแกลลอนครับเนาะเขาก็เลยให้มันกินแบบเพียวๆเลยพี่น้อง แค่เอากากน้ำตาลเดี๋ยวนี้ครับผมผสมน้ำแล้วเราก็มาเทผสมกับเปลือกมันล้างให้มันกินเลยครับผม แต่เบิ่งแล้วมันก็กินดีพี่น้องเบิ่งแล้วมันก็กินดีผมอีปานกินดีครับผม เบิ่งแล้วมันก็กินดีครับผม กินดีเบิ่ง ลองเบิ่งเอาครับผม กาว่าพี่น้องก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับผมช่องสัญญาพาเลาะ Channel เนาะครับเนาะเดี๋ยวมีอิหยังดีๆเฮาก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเฮาเฮ็ดอิหยังแหน่การเลี้ยงงัวนะครับเนาะอิหยังแหน่เฮาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผมแต่อันนี้ก็เป็น ข้อมูลนะครับเนาะผู้ใดเอาไปเลียนแบบหรือว่าเอาไปใช้ในฟาร์มก็เอาไปเฮ็ดได้ครับผมเพราะว่าก็ การลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดเวลานะพี่น้องเนาะก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมก็ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมที่ติดตามนะครับเนาะขอบคุณครับผม